เอา ทีนี้สองตัวเลยครับผม เป็นไง เป็นไง
ขอเชือก
ขอเชือก
หยุดหยุดเลยนี่60 บาท ลาก่อย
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 ทำไมหอบอะคะ
60 โล
หอบไม่มีสาเหตุ
ไม่มีสาเหตุเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปอ่ะ ทำไมหอบ มาเป็น